แก๋งหยวกในนาทีป๋ายนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาฟันต้นกล้วยหื้อท่านผู้ชมผ่อกั๋นนะครับผม เนอะ เป๋นความเข้าใจ๋ผิดนะครับ ว่าถ้าใค่อยากกิ๋นแก๋งหยวกหื้อไปฟันต้นกล้วยต้นน้อย บ่ใจ้นะครับ ถ้ามันต้นน้อยมันจะบ่มีหยวกหื้อท่านนะครับ ผ่อในขนาดต้นไม้ต้นเหง้านะครับ ได้หยวกเยียะนะครับ วิธีก๋านเอาเยื่อเอาใยของหยวกออกนะครับ นี่เลยครับ ง่ายๆ ที่สุดนะครับ ผ่าจะบ่หื้อมันปุดนะครับ หักเปาะออกมานะครับ แล้วมันก็จะเป๋นเส้นๆ อี้ ลากออกมานะครับ ใครอกหักนะครับ หื้อมากิ๋นหยวกเนอะ เพราะอะหยัง เพราะว่าขนาดหยวกยังมีเยื่อใยให้เรานะครับผม <laughs> นะครับผม โอเคนะครับ ถือว่าแล้วละนะครับ อันนี้เป๋นวิธีตี้ง่ายที่สุดนะครับ แต่ก็มีวิธีตี้คนบ่าเก่าเปิ้นเยียะอยู่ โดยก๋านใจ๊ตอกเนาะ ตอกกวนๆ กวนๆ นะครับ ต่อไปเอามาต๋ำน้ำพริกนะครับ เอาหอมขาวนะครับ เอาพริกมาต๋ำในน้องคำเบิ้งเลยนะครับ น้องคำเบิ้งผมเหลืองอ้อยตอยอะนะ <laughs> น้องคำเบิ้งผมงามกว่าครับ ใส่ข่านะครับ ต๋ำไปเรื่อยๆ นะครับผม แล้วก็ใส่จะไคร้ต่อนะครับ ต๋ำหื้อมันมอกเหลียกๆ เนอะ ใส่เม็ดหอมป้อมเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ อโรมาเทอราปีนะครับผม แล้วก็ใส่ฮากหอมป้อม บ่ต้องไปฟัน บ่ต้องไปกุกกับมันสักอย่างนะ หื้อมันมีเท็กเจอร์นะครับ แล้วก็กะปิ สุดท้ายก็ปิดด้วยหอมแดงเหมือนเก่านะครับ เตี้ยครับ บ่โลโคคากพอละเนาะ ตั้งหม้อใส่น้ำมันนะครับผม แล้วก็เอาพริกลงไปคั่วนะ คั่วหื้อมันสุก หื้อมันหอมนะครับ แล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปนะครับ ไอ้บ้านผมใส่ไก่ กู้เตื้อผมก็ใส่ไก่นะครับ แต่คนเยียะไก่ผมเปิ้นต๋ายไปแล้วเนาะ วันนั้นผมสั่งไก่เปิ้นมาเลี้ยงเจ้าตี้ครับ เปิ้นเยียะไก่ผมปุ๊บเปิ้นต๋ายเลยนะครับผม ผมขอ เปิ้นเยียะไก่เก่งขนาดเลยนะครับ สะอาดตวย หลังจากเปิ้นเสียไปผมก็บ่ฮู้จะไปเปิ้งใผแล้วครับ <laughs> ฆ่าคนเดียวก็บ่ได้เนาะ ใส่กระดูกหมูนะง่ายดีเนอะ พอถ้าน้ำมันเดือดนะครับผม เราก็ใส่หยวกเข้าไป หยวกขาวขนาดนะครับ เหมือนกำโบราณเปิ้นว่า อีน้องนั่นนะ ขาวอย่างหยวก ซวกอย่างหมา ไอ้วะ <laughs> ปรุงรสด้วยผงปรุงรสตราลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงนะครับ แล้วก็น้ำป๋านะครับ ขอลองซิมหน่อยละ ป๊า เวรี่กู๊ดนะครับ สุดท้ายนะครับ เราก็จะใส่นี่เลยนะครับ ใบมะกรูดแล้วก็ผักชีนะครับผม เพื่อความหอมนะครับผม นี่ก็ได้ละ จัดใส่ถ้วยนะครับผม เอากระดูกลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตักหยวกใส่นะครับ เติมน้ำเหียหน้อยนะครับ เพื่อมันมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ออนท็อปด้วยคอเรียนเดอร์นะครับผม ไป ถึงเวลายอก ก้า คือขนาดละ สวัสดีครับผม วันนี้มาปะกั๋นเดิ็กหน่อยเด้อ กำแรกผมจะยำจิ๊นไก่นะครับผม สุมาอภัยเต๊อะ ใค่อยากกิ๋นเล้งบ่เฮ้ยนะครับ ขับรถไปจ่ายร้านไหนก็เหี่ยวปีดหมดนะครับ เยียะคนเดียวก็ได้นะครับ ซื้อกระดูกมาล้างนะครับ ต้มใส่เกลือเนาะ วันนี้ผมก็ใจ๊หม้อแฮงดันนะครับ มันจะได้ประหยัดเวลาครับ บ่มีหม้อแฮงดันก็หม้อขางธรรมดาก็ได้ครับ จ้งจ๊อนไว้สักสี่ห้าใบนะ มันตึงสุกกำเดียวละเนอะ ซอยต้นหอมนะครับ ในระหว่างนี้ ระหว่างมันท่าเนาะ ซอยต้นหอมนะครับ หอมป้อมนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับผม ซอยให้มันหอมเตี้ยครับ ในระหว่างนี้ก็ฟังเสียงนะครับ ปี้ปี้ปี้ เหมือนมันจะระเบิดนะครับ ก็ใจ๊ชีวิตแบบระแวงไปหน่อยนะครับ ช่วงนี้เนอะ แล้วก็ซอยมะนาวนะครับ ปั่นพริกคาโล่ คาโล่ คาโล่นะครับ พอมันสุกแล้วนะครับ ก่อนจะเปิดหม้อแฮงดันเนาะ เราต้องระบายความดันมันดังปี้ปี้ปี้นะครับ เหมือนรถไฟอะครับ แค่นี้ครับก็ได้ละเนาะ มันก็จะบ่ค่อยมีรสชาติอย่างตะใด มันก็เปื่อยละเนาะ แล้วก็ปรุงรสด้วยนี่นะครับ ผงปรุงรสตราลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงนะครับ น้ำป๋าแหมหน้อยนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวแหมหน้อยนะครับ ต้มไปแหมบื้อแหมเมื่อบ่ต้องเมินนะครับ ต้มมาคือมันเดือดๆ บอดๆ บอดๆ ใส่ฮากหอมป้อมนะครับ ได้ละเปาะนะครับเนอะ ตักมาใส่ถ้วยนะครับผม จัดเรียงให้สวยงามนะครับ เติมน้ำเนาะ ไปเลย มีผักอะหยังก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป๋นมะนาวนะจ๊ะ ใผมักส้มก็ใส่นักๆ นะครับ ผมนี่เปาะแห่แก่นมานะถ้วยนี่นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ออนท็อปด้วยพริกแต้นะครับผม พริกแต้ที่เฮาปั่นไว้ตะกี้นะครับ <laughs> โฮฮา โฮฮานะครับผม ถึงเวลานะครับ ยอก คาย เปื่อยขนาดอะ อย่างคืออะครับ ขอแหมกำเต๊อะ หีบน้ำฮ้อนๆ นะเนาะ คือขนาดละ สวัสดีครับผม ปะกั๋นกับเมนูป๋าหลิมเกยตื้นในนาทีป๋ายนะครับผม ก่อนอื่นก็มาบั้งป๋านะครับ ปกติก็บั้งธรรมดาก็ได้นะครับ เนี่ยผมบั้งอี้กะ คือมันเท่ครับ <laughs> นะครับ พอบั้งป๋าเสร็จปุ๊บนะครับ เฮาก็มาเตรียมผักกาดขาวนะครับ สองหัวนี่ใหญ่สุดในต้นแก้วซิตี้แล้วนะครับผม <laughs> ต่อไปนะครับ ก็เอาป๋าหลิมตี้เฮาแป๋งไว้นะครับ มาใส่จาน แล้วก็เอาผักมายองนะครับ ปรุงรสด้วยนี่เลยนะครับผม ซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสฝาเขียวนะครับ แล้วก็นี่เลยเกลือนิดหน่อยนะครับ ตั้งหื้อมันฮ้อนๆ นะครับผม ตั้งหื้อซึงฮ้อนๆ แล้วก็เอาป๋าไปวาง ในช่วงเวลาตี้เฮาถ้านะครับ เฮาก็จะมาแป๋งน้ำพริกกั๋นนะครับผม เฮาก็มาแกะหอมเตียมเนาะ ผมใจ๊หอมเตียมกั๋นใหญ่เน่อ มันจะได้เป๋นบะโลกขกขากดีนะครับ ซอยหื้อมันเป๋นบะกุ้มบะก้ามเยียะเน่อ ต่อไปต๋ำพริกนะครับ อย่างผมบ่ใจ๊เครื่องปั่นเนี่ย ผมจะใจ๊คำเบิ้งนะครับ มันบ่ได้ออกคลิปมาหลายวันละ <laughs> ต๋ำพริกหื้อเหลียกๆ นะครับ เติมมะนาว 5 จ๊อนนะครับ น้ำป๋าก็ 5 จ๊อนนะ ผมมักเก็มเน่อ ใส่น้ำยำสูตรผีบอกไปนะครับ 2 จ๊อนนะครับ ใผบ่มีก็น้ำตาลเคี่ยวไปเด้อ แล้วก็นี่เลยนะครับผม ผงนัวต๋าป้อครัวไปแอ่วนะครับผม ไปแอ่วไหนก็ไปแอ่วกับลุงแดงเกียวเมี่ยงนั่นนะครับ <laughs> ผมเมื่อยนะครับ ก็จะใส่หอมเตียมนักหน่อยนะ เสร็จแล้วครับ เนี่ย ตอนนี้ป๋าเฮาก็ได้แล้วนะครับ เอามายองนะ ป๋าเฮาหน้าต๋าน่ากลัวขนาด <laughs> เฮาก็เอาพริกตี้เฮาต๋ำตะกี้มาราดลงไปนะครับ ตี้แต่งวางนี่เลยครับ ผักกำปื้นนะครับผม ผักกำปื้นหรือว่าขึ้นฉ่ายนะครับผม แล้วก็นี่เลยสะระแหน่หรือว่าหอมด่วนนะครับ เป๋นอันเรียบร้อยนะครับ ไป ถึงเวลายอก กิ๋นกับนี่เลยหอมด่วนนะครับ อ้าย คือขนาดละ ฮูดังโล่งหมดอะ ฟิตฟอดฟิตฟอดอะ <laughs> ไป ยอก